สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผม นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนิว พารวยนะครับผมวันนี้พามาตามแนวทางความฝันของคุณยายสายนะครับผม งวดก่อนคุณยายสายก็ให้มาเจ็ดเก้านะครับผมก่อนหน้านั้นก็เก้าห้านะครับผมก็คือว่าเข้ามาสองงวดซ้อนแล้วนะครับผมเป็นความฝันเนาะ คุณยายก็แปลเอาตีเอาจนถูกนะครับผมงวดนี้ก็คุณยายฝันแล้วเป็นโค้งสุดท้ายนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปรุ้นรับชมรับฟังพร้อมกันนะครับผมแนวทางของคุณยายสายประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมจะได้ไม่พลาดแนวทางของทางช่องนะครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณยายสายนะครับผม
สวัสดีค่ะ
งวดที่แล้วคุณยายสายก็ บอกแนวทาง เอฟ ซี ถูกนะครับผมงวดก่อนก็ได้เจ็ดเก้าเนาะงวดก่อนหน้านั้นก็ได้ เก้าห้านะครับผมงวดนี้แนวทางต่องวดของคุณยายก็ได้ปล่อยมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาตามโค้งสุดท้ายของคุณยายเนาะ ครับผมคุณยายฝันว่าไงครับผมแนวทางโค้งสุดท้าย
มันตอนปลา
ส่วนป๋า ปะปลาปลาอะไรครับ
ได้ปลาขาว
ปลาขาว
ไปสอน
อืมส่วนปลา
สอนปลาได้ปลาขาว
ครับ ปลาไหลไหมครับ
ได้หลายอยู่ปลาขาว
อืม ฝันแค่ได้ไปสอนปลาแค่นั้นป่ะครับ
ได้ฝันแค่นั้นสั้นๆแค่นั้นฝันไปสอนปลา
อืม ครับ แล้วที่คุณยายให้มาต่องวดนี้คุณยายฝันว่าไงครับ ฝันว่าไปแบกไม้ใช่ไหม
เบรกใหม่
อืม แบกไม้ อีกคนหนึ่งแบกไม้ใส่เกวียนส่วนคุณยายแบกไม้เดินใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ คุณยายก็เลยตีเป็นเก้าสี่สองเนาะ แล้วก็เก้าสี่สี่ เพราะเป็นผู้หญิงสองคนคุณยายก็ตีเป็นเก้าตัวคุณยายตีเป็นเก้าผู้หญิงสองคนก็ตีเป็นสี่เป็นเก้าสี่สี่
เออ
แล้วก็เก้าหนึ่งเพราะคุณยายแบกไม้คนเดียวเนาะ
ไม่ทนเดียว
อืมก็เลยตีเป็นเก้าหนึ่งเนาะ ตรงความฝันล่าสุดนี้คุณยายจะจะตีเป็นเลขตัวไหนครับอันฝันว่าเห็นปลาเนี่ย
ฝันตอนปลาเนี่ย
ครับ
ก็จีตีว่า ห้าสี่แปดห้าสี่เจ็ด แค่นั้นแหละ
ห้าสี่แปด
ห้าสี่เจ็ด เออ
ปลาก็เป็นแปด
เออ
ห้าก็มือใช่ไหม คุณยายเอามือมือเปล่าใช่ไหมสอน
ใช่ ตอน
อ๋อ คุณยายตีเป็นห้าสี่แปด
ห้าสี่แปดห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่แปดนะ
เจ็ดสี่ แปดสี่ สองตัว
อ๋อ
เจ็ดสี่แปดสี่
ทำไมคุณยายถึงตีเป็น สี่เจ็ดนะครับ ในเมื่อมันเป็นปลาปลาก็ต้องเป็นแปด
ก็ซอนก็ตีก็จับก็เจ็ดเลย
อ๋อสอนสี่สอนปลาจับกระเจ็ดอ๋อคุณยายสอนมาแล้วคุณยายก็จับด้วยใช่ไหมปลา
อืม นะไอ้จับนะ
อ๋อคุณยายก็เลยตีเป็นสี่เจ็ด
ก็ตีหาหาไปนั่นแหละ
อืมทำไมตัวเลขมันเยอะจัง เดี๋ยว เขียนใหม่นะ
ก็ขนาดเนี่ยฝันสั้นๆเท่านั้นเนี่ยฝันยาวอะไร
อ๋อ คุณยายได้ปลาอะไรนะครับในความฝัน
ปลาขาว
ปลาขาว
อืม ปลาขาวปลาใหญ่ไม่ได้หรอก
อ๋อ
ให้จะได้แต่อันน้อย
อืม คุณยายนี่ก็บอกถูกมาสองงวดแล้วใช่ไหม
ใช่
ความฝันคุณยายเนี่ยเนาะ
เออ
อ๋อคุณยายนี่ฝันแม่นเนาะ คุณยายเคยเคยฝันแบบนี้ครับฝันว่าได้เกี่ยวกับจับปลาได้จับปลาอะไรอย่างเงี้ยคุณยายเคยฝันไหมครับ
ไม่ไม่เคยฝันถึงฝันเนี่ย
เออ
ไม่ฝันหรอก พอ ทีหลังมาฝันอะไรกินเหล้า
ฝันว่าได้กินเหล้า อ๋อหลังจากที่ฝันว่าได้จับปลาเสร็จ
เออ
วันหลังคืนหลังมาฝันว่าได้กินเหล้า
เออ
อ๋อ
นั่นแหละเริ่มไม่ฝันอีก เลยหายไปเลยค่ะเนี่ย
เออ ครับ กินเหล้า ฝันว่าได้กินได้กินได้อยู่นี่เลขมันจะเข้าใช่ไหมยาย
ก็ว่างั้นแหละ
อืมคนเฒ่าเขาว่างั้นแหละเนาะ
คนเขาบอก
ฝันว่าได้กินได้อยู่เลขมันจะเข้า
กินข้าวได้กินเนี่ย ของที่ไหนเขาเอาอะไรมาให้ก็กินเหล็กมันจะเข้า
อ๋อ พอหลังจากที่ว่าคุณยายฝันว่าได้จับปลาเสร็จทีนี้ก็เลยฝันว่าได้ไปกินเหล้า
อ่า
อืม คุณคุณยายได้ได้ได้ซื้อไว้หรือยังครับได้หยิบจับไว้หรือยังอันแนวทางของคุณยายที่ให้มาเนี่ยครับ อันยายยายได้ซื้อไว้หรือยังแนวทางที่คุณยายให้มา อ๋อคุณคุณยายยายชอบตัวไหนครับส่วนตัว ชอบ
ชอบ สี่เจ็ดสี่แปดห้าแปดนี่แล้วสองสามตัวนี่แหละ
อื มสี่เจ็ดสี่แปดแล้วก็ห้าแปดเนาะ
อ่า สามตัวก็ห้าสี่เจ็ดห้าสี่แปด
อ๋อส่วนสามตัวก็ห้าสี่เจ็ดห้าสี่แปด
อ่า
วันนี้ก็มาตามตัวเน้นเลยนะครับผม อันยายชอบความฝันล่าสุดนี่ใช่ไหมที่ว่าจับปลานี่ใช่ไหม
ชอบอยู่ ชอบอันนี้แหละ
ครับ พอคุณยายฝันว่าได้ไปกินเหล้าเนาะ หลังจากที่ว่าฝันได้ฝันว่าได้จับปลาแล้วก็ไปฝันว่าได้ไปกินเหล้านะครับ ปกติคุณยายไม่เคยฝันแบบนี้
ที่ฝัน
อืมส่วนใหญ่คุณยายจะฝันเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็ไม่รู้ว่าฝันอะไรแล้วมันก็ฝันให้ฝันไป
อืม
กลางคืนอยากฝันก็ว่า
แต่บางทีตีมามันก็ถูกเนาะ อืมฝันฝันไปตีตีมามันก็ถูก
ก็ตีหาเอามันก็ถูกก็
อืมครับ ส่วนตัวคุณยายชอบในไหนครับในนี้ คุณยายดูให้หน่อยคุณยายชอบตัวไหน ให้คุณยายดู
ห้าสี่เจ็ด สี่แปด ชอบห้าสี่เจ็ดนี่แหละ
ห้าสี่เจ็ด
สี่แปด
ห้าสี่เจ็ดกับสี่แปด
สี่เจ็ดสี่แปด ห้าแปด โอ้
สี่เจ็ดสี่แปดคุณยายชอบ เป็นความฝันล่าสุดฝันว่าได้ไปจับปลา แล้วหลังจากที่จับปลาก็ฝันว่าได้ไปกินเหล้า
กินเหล้า
คุณยายฝันแค่นั้นใช่ไหมครับ
แค่นี้แหละพันต่างๆนี่ เนี่ยฝันยาวอะไรก็ต้องหลุดซึก พอดีเลย ต้องสอนปลา สอนน้อยช่างน่ะน้อยช่าง
อ๋อ
น้องช่างทำไมให้กิน
น้องช่าง
ฮะ เขามาไปสอน
คุณยายได้ปลามาเยอะไหมครับ
ปลาขาว
หลายหลายตัวไหมครับ
ก็ใส่ครุใส่แคลงเจ๊ของร้ายไป จับปลา ไปคนเดียวด้วย
เป็นคนเดียวด้วย โอ้ ไม่ใช่ยายจะถูกคนเดียวว่างวดนี้ไปคนเดียว
จักแล้วถูกคนเดียว
ขอบคุณคุณยายนะครับผมสำหรับแนวทางความฝันนะครับผม นะครับนี่ก็เป็นแนวทางของคุณยายสายโค้งสุดท้ายนะครับผมฝันว่าได้ไปจับปลานะครับผมไปคนเดียวด้วยนะครับพี่ครับหลังจากที่ว่าได้ไปจับปลาก็ฝันว่าได้กินเหล้านะครับผม สำหรับแนวทางของคุณยายก็เข้ามาสองงวดซ้อนแล้วนะครับพี่ครับงวดนี้งวดที่สามนะครับผม ผลจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเรา ไปรอลุ้นกันนะครับผมวันที่สิบหกเนาะกับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ตัวเน้นของคุณยายในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับผมห้าสี่เจ็ดสี่แปดนะครับผม ให้โชคให้หมาเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ